พากันตั้งใจสำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่การที่จิตใจมันจะตั้งมั่นอยู่ได้อาศัยสติสัมปัจชัญญะเป็นเครื่องประครับประคองไว้ ถ้าไม่ได้อาศัยสติแล้วจิตใจนี่ย่อมเลรวนไปทั่วตั้งมั่นอยู่ไม่ได้เลยรวมจิตใจของสาน,สนเภาวัุวเตน พากันตั้งใจสำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่การที่จิตใจมันจะตั้งมั่นอยู่ได้อาศัยสติสัมปชัญญะเป็นเครื่องประคับประคองไว้ ถ้าไม่ได้อาศัยสติแล้วจิตใจนี่ย่อมเลรวนไปทั่วตั้งมั่นอยู่ไม่ได้เลยกิเลสมันจูงไปตามประสงค์เพราะนั้นการที่เรามาปฏิบัติธรรมกันนี้ก็หมายความว่าเรามาฝึกสตินี่เนี่ย สติแปลว่าความระลึกได้ในสติในที่นี่หมายเอาระลึกเข้ามาที่กายระลึกเข้ามาที่ใจอรมปัจจันญ์ความรู้ตัวครู้ว่าตนกำลังทำอะไรอยู่ในขณะนี้นะในขณะนี้ตนกำลังนั่งสมาธิอยู่ กำลังน้อมใจลงถูกความสงบไม่ใช่เวลาทำการงานไม่ใช่เวลาคิดอ่านการงานต่างๆเ,ออเป็นหน้าที่ของสมปัจฉัญญจะรู้สึกตัวอย่างนี้เมื่อรู้อย่างนี้แล้วมันก็สติก็กํากับจิตไว้เลย ไม่เป็นคิดสงสายไปตามการงานต่างๆบ้างไม่เป็นคิดเกี่ยวข้องกับบุคคลบ้างอะไรวมนี้ห้ามจิตไว้เลยไปเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกพร้อมด้วยสติห้ามจิตไว้พร้อม อย่างนี้นะจิตมันยิ่งจะสงบตั้งมั่นลงได้ถ้าไม่เข้าใจอย่างนี้จิตจะสงบไม่ได้เลยหายใจเข้าก็กำหนดรู้รู้ว่าจิตตั้งมั่นอยู่สงบอยู่หายใจออกก็กำหนดรู้ รู้ว่าจิตตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันไม่ฟุ้งซั้นไปทางอื่นหรือว่าจิตฟุ้งซั้นก็รู้รู้ทั้งสองอย่างนั่นแหละอย่างใดมันเกิดขึ้นเราก็รู้อย่างนั้นความคิดก็สักแต่ว่าความคิดที่ท่านเรียกว่าธรรมารมนั่น ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวตนอะไรก็เตือนตนเข้าไปอย่างนั้นคนจริงก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะความคิดมันจะมีตัวอยู่ที่ไหนล่ะไม่มีตัวมีตนอะไรแต่เมื่อจิตมันหลงแล้วมันเข้าใจผิดคิดว่าความคิดนั้นเป็นตัวเป็นตนอ คิดทางเงินหาทองอย่านี้เข้าใจว่าความคิดนั้นเป็นเงินเป็นทองไปจริงๆเนี่ยนะได้เงินได้ทองมาหัวตามสังขารที่มันพุงแต่งสัญญาความจำหมายอะไรสำคัญว่าตนจะได้เงินได้ทองมาจริงๆงนี่เระเรียกว่ามันขาดสัมปชัญญะอืม ความใคร่ครวนความกำหนดรู้ความเลือกเฟ้นความคิดความนึกตัวเองดังนั้นเราต้องกำหนดรู้รู้จักเลือกเฟ้นความคิดเราเมื่อเราคิดไปในทางที่มันถูกต้องแล้วมันก็ไม่ดือร้อนอะไรจิตใจนะ เช่นอย่างบริกรรมพุทโธอย่างนี้นะถ้าถ้าพุทโธนั้นให้กำกับอยู่กับจิตแน่อย่าส่งออกไปข้างนอกจิตมันก็ไม่ไปไหนอ่ะมันก็อยู่อยนี้นะหรือเราดำริเอ็เนื่องดูร่างกายสังขารอย่างนี้นะร่างกายนี้มันเป็นของเราจริงหรือหรือไม่ใช่ของเรา เรากำหนดเพ่งอยู่ภายใน,นีนดูอยู่มันก็เห็นชัดเลยว่าไม่ใช่ของเราเมื่อเป็นเช่นนี้ความคิดอันนั้นมันก็ไม่พุ่งท่าไปทางไหนอะ่ะเมื่อเห็นร่างกายนี่ไม่ใช่ของเราของเขาแล้วสิ่งอื่นนอกร่างกายนี้ออกไปมันก็ยิ่งแล้วยิ่งไม่ใช่ของเราของเขาอะไร เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในโลกอันนี้แล้วก็แตกดับอยู่กับโลกอันนี้ไม่ไปไหนบรรดาสัพพรูปทั้งหลายจะเป็นรูปสัตว์ที่มีวิญญาณครองก็ตามเป็นรูปที่ไม่มีวิญญาณครองก็ตามรูปลูกร,รูปที่ไม่มีวิญญาณครองนะ่ะมีเยอะ นับเอาตั้งแต่เงินทองผ้านุ่งผ้าหม่มที่อยู่ที่อาศัยมุนีออกไปนะมันล้วนแต่รูปที่ไม่มีวิญญาณคลองทั้งนั้นเลยทั้งนั้น <c oughs> สับบังรูปังรูปทั้งหมดกดสักว่าแต่รูปเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเรา เนโซหมามัสมินั่นไม่เป็นเรานะเมโซอัตตาตินั่นไม่ใช่ตัวตนของเราพระพุทธเจ้าสอนไว้ในอนัตตาลกนสูตรนนนะัต้องให้ดำริอย่างนั้นเตือนใจของตนอย่างนั้นพอใจในมันหลงสิ่งต่างๆในโลกนี้เริ่มตั้งแต่ร่างกายนี่เนี่ยออกไป มันหลงสำคัญาเป็นของเราของเขามานับชาติไม่ทวนแล้วมันหลงกันอยู่เนี่ยเกิดมาชาติใดก็ได,เได้เพราะฉะนั้นมันถึงได้มาเกิดมาแล้วต้องมาสร้างบ้านสร้างเรือนต้องมีเมียมีลูกขึ้นมา อ้าวนั่นเมียเรานั่นลูกเรามันถือมันอยู่งั้นแหละจนวันตายนู่นมันก็ยังถือว่าเราจะตายภาคจากลูกเมียจากลูกเราเมียเรานั่นความหลงอันนั้นนะอย่าว่าแต่มันจะหลงอยู่ในเมื่อเวลายังปกติอยู่นี่เลยเวลาชวนจะทิ้นล้มนั่นก็ยังว่าของเราอยู่ นี่ตองพี่นาดูให้ดีไอ้กิจที่มันหลงอย่างนี้มามันนับชาติไม่ทวนแล้วที่ร่วงแล้วมามาวันนี้เราได้มาฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วแล้วเมื่อมาภาวนาเพ่งจี่นาดูนะมันก็เป็นความจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าแสดงว่าทุกสิ่งไม่ใช่ของเรา เรามาน้อมจิตใจให้เห็นไปตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้อย่าอย่าเห็นไปตามที่ตนเคยเห็นมาเคยยึดเคยถือมาเหอที่ตนเคยเห็นเคยยึดถือมามันไม่ถูกมันผิดทางมันเป็นอุปาทานถือมั่นในของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน มันก็เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นเนี่ยลํำไปเมื่อตายไปแล้วอุปาทานความยึดมั่นในรูปในนามอันนี้ยังมีอยู่มันก็เป็นตัวกรรมนำให้ไปเกิดกับรูปกรรับนามอันนี้แหละอีกเกิดมาแล้วก็มาเผชิญกับความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ทนด้ยากลำบากอยู่อย่างนี้แหละ ขาดใจพบใจก็ดีถ้าว่ามีความสุขก็เป็นความสุขชั่วคราวอย่างที่เคยพูดมาเวลาใดโลกภครไม่เบียดเบียนกินได้นอนหลับแล้วถือว่ามีความสุขสบายดีเวลานั้นสำหรับคนหนุ่มคนสาวแล้วสนุกเพลิดเพลินถ้าเต็มที่ นึกว่าตนจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายง่ายนี่แหละในขณะที่เพลิดเพลินมัวเมาไปในการ,รมคุณเช่นนั้นกนะ็ไม่ไม่ได้ทำบุญกุศลอะไรไม่ได้ทำความดีอะไรใจมีแต่ไปจดจ่ออยู่แต่ในรูปเสียงกลิ่นรสเกลื่นสัมผัสที่ตนรักใครพอใจต่างๆนั่น นี่แต่แสวงหาสิ่งที่ตนต้องการนั่นโดยส่วนเดียวไม่ทบทวนหวนนึกเข้ามาดูชีวิตเนี่ยมันจะไปกันได้แค่ไหนมันจะอยู่ไปได้สักกี่วันกี่ปีกี่เดือนมันไม่หวนมาคิดคำนึงถึงเรื่องคนเราส่วนมากส่วนมากมันเป็นอย่างนั้น ไม่ได้คิดคำนึงถึงเพราะมันไม่คิดคำนึงถึงชีวิตอันมีประมาณน้อยนี่แนหะมันจึงได้มัวเมาประมาทไม่คิดสร้างบุญสร้างกุศลให้แก่กล้าขึ้นในตนแทบจะไม่เชื่อว่าบุญกุศลจะนำตนในพ้นทุกข์พ้นภัยในสงสารมันไม่ได้คิดเลยคนส่วนมากนันเป็นอย่างนั้น มันคิดเห็นแต่เงินนู่นเนี่ยจะทําตนในพ้นทุก์ไปได้ดนิ่นหาแต่เงินแต่ทองกันอยู่เงั้ะไม่หาบุญนะแต่ว่าคนบางคนบางพวกนะ่ะมันตื่นตัวได้รู้ตัวได้ก็แสวงบุญนะ่เหมือนอย่างคนทุกวันนี้นะทางคำนากมมันสะดวกเมื่อพิจารณาเห็นว่า ที่ไหนเป็นเนื้อนาบุญอันดีงามก็ไปหวานเพื่อคือให้ทานลงในที่นั้นจะใกล้ก็ไม่ว่าไกลก็ไม่ว่าเพราะว่าทางรถทางลาม,มันไปได้แม้แต่ปากภูเขาเรากอกเขาก็เขาก็ทำไปถึงอันนี้ แสดงถึงความตื่นตัวของคนบางคนบางพวกก็มไม่นิ่งนอนใจเพราะว่าไม่ไว้ใจในชีวิตไม่ทราบว่าความตายมันจะมาตัดรอนเอาเวลาไหนรู้ไม่ได้เลยบางคนก็ไม่ทันได้รู้ตัวเลยความตายมันแทรกเข้ามาทันทีเลย อย่างที่ร่วงแล้วมานั่นแหละมันเป็นยางน้นหมดหมดมันบางคนนะมันก็ตายอย่างรวดเร็วก็มีบางคนก็นานตายเจ็บไข้ได้ป่วยทรมานไปนานกลัวจะตายอัน้าผูใ้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยลงไปนานไปแล้วก็ ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำบุญสุนทานได้เสวยแต่ทุกขเวทนาอยู่ในใจผู้ที่ไม่ได้ภาวนานะผู้ได้ฝึกฝนอบรมตนไปก่อนเจ็บป่วยไข้ก่อนยังชั่วหน่อยได้ภาวนาได้กำหนดรู้เท่าได้กำหนดรู้เท่าสังขารร่างกายนี้ อยู่เสมอไปฉันเมื่อเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยลงมันก็กำหนดรู้ได้วาน,นี่รู้เท่าได้พออดก็อดพอทนก็ทนไม่แสดงอาการทุรนทุรายเกินขอบเขตไอ้ผู้ที่ได้ภาวนาได้ฟังคำสอนของมุทิเจ้าว่าทุกนะ่ะเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้เท่า ไม่ใช่ละละไม่ได้ในเมื่อขันห้ายังยังมีอยู่ตราบใดทุกก็มีอยู่ตราบนั้นถ้าตนยังอาศัยขันห้านี้อยู่ตราบใดก็เท่ากับว่าอาศัยทุกอยู่นั่นแหละดังนั้นเราก็ทําความรู้เท่าคนไม่ทําความรู้เท่าทุกหนักเข้าพอๆพเข้าไป หาทางออกทางไหนไม่ได้ก็ฆ่าตัวตายนั่นแหะคนไม่รู้เท่าทุกเนอะืมก็คิดสั้นน่ะคิดฆ่าตัวตายเมื่อตายไปแล้วเราจะสบายอืมเขาเข้าใจอันนั้นนะที่จริงเข้าใจผิดนี้มันจะตายอะไรเมื่อมัน,ม,นมันจะสบายอะไรอ่ะ ไอ้ตนฆ่าตัวเองมันก็เหมือนกับตนไปฆ่าคนอื่นให้ตายนั่นแหละเพราะตนเองก็เป็นสัตว์โลกผู้หนึ่งปาโนโปแปลว่าสัตว์มีชีวิตนี่นะปานะสั้นยิโตจิตคิดจะฆ่าสมมาวายาโม О. ทำความเพียรที่จะฆ่าสัตว์นั้นให้ตายและสัตว์นั้นตายด้วยความเพียรน,นั้นไอ ตนเองก็เป็นสัตว์โลกกับเขาผู้หนึ่งอย่างนี้ตนเองคิดฆ่าตนเองมันก็เท่ากับคิดฆ่าผู้อื่นนะเนี่ยก็ฆ่าสัตว์นั่นเองเนี่ยพูดง่ายๆแลเนี่ยมันจะได้สบายยังไงไปโลกหน้ากรรมเวนี่มันก็ติดต่อย่อยตามไปนำไปสู่นรกอบายภูมิหน่นอยพ้นจากนารกมาเอา้า กรรมนั้นมันยังไม่หมดมันก็ติดซอยห้อยตามมา